ลกงัว
อ๋อระวังระวังระวังเอาอีหยังอะนะ
เอาเตะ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 ขาเข้า
โอ้ยเหี้ยนั่งนั่งกับพร้อมหักของทุกเมื่อ
นั่งตรงๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนโนแม่แซ่บไซคุณะคุณได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเด้งจ้า
เอ๊
เอ้เอ้กูบอกว่าอย่าโยกอย่าโยก โอ้ย
เก้าอี้ไม่ดีอ่ะ
มันดีนั่งซื่อ
เดี๋ยวแม่งก็หักอ่ะ
ๆนั่งคือเด็กน้อยกำลังเกิดนะไหมขนาดนั่ง
แม่งหักจะแตกหมดเนี่ยคกคึกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ้ย
วันนี้ได้อะไรมา
วันนี้เขาจับจับได้เมื่อเช้าเลยเนี่ยรกวัว
บักบ้า
ไปจับได้เมื่อเช้า
ลุกง่วงใส่มันจับได้บักบ้า
ก็ไปจับวัวมาไง
นี่นี่พี่น้องเอ้ยวันนี้ได้ลกง่วงเดี๋ยวสิต้ม เนี่ยแดงจึงครึ่งอย่างนั้นน่ะอุ้ย
เฮ้ยแดงจึงคืงว่ะ
เนี่ย
เคยกินเขาเรียกบางคนก็เรียกน้องวัว
อืม แมนแมน
แต่ไม่ได้กินเยอะหรอกมันก็เลี่ยนเหมือนกัน
โอ้ยกินเพราะอิ่มหมดแล้วโอ้ย
กินแบบว่าแต่เป็นของแซ่บอีสานเลยนะเขาชอบกินกัน
แมนถูกต้อง
น้องวัวเขาเรียกน้องวัว
ก่อไฟได้กินมาเนาะพี่น้องเนาะ
เออไม้ใหญ่ดีว่ะ
ถ่ากันเด้อพี่น้องเด้อถ่ากันเด้อ สุมไฟกัน เนี่ยมื้อนี้ท่าน กินกินข้าวคาบเดียวได้มื้อนี้ จะตื่นตั้งแต่ตีเท่าไหร่ตีห้า
เออเหรอ
อืม
เมื่อเช้าตื่นตีห้า
เมียน
อืม
แล้วก็ไปส่งของเติม
กินกินข้าวมาหนึ่งมื้อ
กินตอนเช้าบ่ละกิน สามสี่ค่ำ
กินตอนเศร้า ถ้าไม่เศร้าก็ไม่กิน
อืม เมียนต้องให้เช้า ตอนเช้าตอนเช้ามันจะมาเช้าดิ
โอเคโอเค กินตอนเศร้า
เออ เนี่ย อัน นี่เอากระทะแม่มาอีกแล้วเดี๋ยวแม่แล้วจมอีกแล้วแบบนี้
ไม่เป็นไรมันไม่มันไม่เสียหาย
เดี๋ยวให้โอจุดเตาให้ไหมพี่แล้วพี่ไปหาตะไคร้ไหม
ได้
จม
ผมก็เป่าเป่า พัดพัดเดี๋ยวก็ติด
อันนี้เอาน้ำใส่เลยนี่ โอ้ยเดี๋ยวบ่ต้องพัดละละห้ำ
ไม่ต้องพัดไม่ต้องพัดหรอ
บ่ต้องบ่ต้องมันนั่นแล้ว อยากให้แม่ด่าบ่เนี่ยเอากระทะใส่เลยท่านตูดดำๆมันนะ
ให้มันไหม้ใช่ไหม
เออตูดดำๆเลยจมไอ้สำราญกระทะกู จักสิจมเห็นหยังเนาะผู้เฒ่าเนาะ
อืมเงี้ยแหละแก่ไปก็เป็นเงี้ย
เป็นสุคนมาเหรอ
เป็นทุกคน
จักเป็นหยังจะจมอู้ จมเสาจมแรง
แต่หนูก็แก่แล้วดิหนูก็บ่นโอ
อืม
อืมแต่ถ้าเราคิดดูมันยังไม่แก่บนขนาดนี้
แม่น เออระวังตัวโอ้มึงเอ้ย
ถ้ามันแก่ไปมันเหมือนแม่มันกูตายแน่เลย
อืม เขาทำผิดกับเขาเขาบ่ถือกับเขาล่ะเออเพราะมึงเฮ็ดผิดน้อยเดียวเอ้ย
ไม่เป็นไรยอมอย่างเดียว
ขึ้นเป็นฟืนเป็นไฟ
ต้องยอมอย่างเดียว
เออ คนไม่ใช่อะไรก็ผิดหมดพอแล้ว
พอละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา กระทะตั้งน้ำใส่เดี๋ยวไปเก็บ
น้ำอะไรก็ได้เหรอ
ตะไคร้ก่อน อันนี้น้ำท่านนะ
ตั้งเลยปะ
ตั้งเลยฮะแหละแม่จะได้ด่าจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหานี่ก่อนตะไคร้ก่อน
ฝากโอด้วยนะฮะ
ได้ครับเดี๋ยวผมไม่ให้ไหม้ครับ
ป้าป้าครับ ขอตะไคร้หน่อยเด้อเออเอาไปเลยอ่ะ เอาไปเลยเอาไปเลย ขอบคุณครับ เอ้ย ไป พอแล้วพอแล้ว
ทั้งวันขโมยแต่ของชาวบ้าน
เราก็เราอนุญาตแล้ว ก็บางนึงขออนุญาตแล้วนี่แหละเราว่าเออเอาไปเลยเราสั่
เชิญเชิญอันนี้น้ำเดือดแล้วครับเชฟ เดี๋ยวผมวิทย์ให้ดูครับเชฟ
มือ
โอ้ยได้
มือ นี่โอ้โหนี่เนาะ
ไม่เดี๋ยวไม่เชื่อว่าน้ำเดือดครับ
อืม
พี่หนูช่วยไหม
สวัสดี
เดี๋ยวคุณเจี๊ยบรอชิมได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ค่ะ
ถ่ายถ่ายก่อน
เอาไม่เอาเหรอ
บัว
เออ เออ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ทุบ
ไม่ใช่ ตะไคร้ใช่ไหม
ตะไคร้
อืม ทุบให้มันแตกมีรสชาติ กระเด็นเลย เอาสักกระบวยไหมล่ะ
วัดกันมาล่ะเออต้องจบจบไป
เกลือเกลือใส่ปะเกลือ
เอาอีกไหมเดี๋ยวอีกไหม
อยากใส่ก็ใส่ อยากใส่ก็ใส่รส
เก็บมาแล้วก็ใส่ใส่ไป อืม มีหนามไว้ด้วยดูดิ
โอ้
เดี๋ยววันนี้พี่สำราญมีแขกรับเชิญเป็นสาวสวยด้วยใช่ไหม
อุ้ยเขามาแล้วเหรอ
มาจากภาคใต้
อุ้ย สาวตายนี่
ใช่ เคยฟังเพลงเขาเปล่า
ฮะ
เลิกคุยทั้งอำเภอ
เฮ้ย ลูลูเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่
เ
<laughs> มึง
อ๋อ
ล่
ยังทายผิดมึงยังทายผิดได้อีก
ลิลลี่
<laughs> หวานเจี๊ยบ Channel
เอาเหรอ
ใช่
อุ้ย ไม่ได้เจอตัวผมมาตั้งนานแล้ว
วันนี้มาทานกับเราได้เพราะว่า
จริงเหรอ
แยกทางกับสามีแล้ว
เฮ้ย อีลีติ
ใช่ สามีไปซ้ายไงครับไปขวา
อ๋อ
อืม
แล้วไปเจอกันอยู่ข้างหน้าอ๋อ
<laughs>
โอเค
นี่ใส่เกียร์ เออ อู้ อู้ ต้มเนี่ย
โอ้ย โอ้ เปิด
อู้ นี่แหละ นี่แหละ สดอือหือ
อืมใครเนี่ย <laughs> บ้าใครจะสุด
เอาไม่สดเหรอ โอ้ นึกว่ากินได้จริง
โอ้
นึกว่าของถึง เฮ้ยสุราเราไม่มีว่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวค่อยเอามาเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอมา
มาบอกผมใส่อะไร
เทเทพี่ปน
เอาเยอะไหม
ใส่ใส่ใส่ลงไปก่อนกินกินกินน้ำบ่
หลายๆเนาะ กินด้วย
ขมขมอ่ะนะใส่อีกใส่สองซ้อน พอเผ็ด ใส่ผงนัว
ชูรส ดูเราก็ต้องเยอะๆเนาะ
สองพ่อ อุ้ยว้าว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 
มันเป็นส่วนประกอบหลักอยู่แล้ว
เออ
มันได้ทั้งอูมามิ หวานมันเค็ม
โอ้
อันนี้อ่าดีขม น้องพร โอ้ใส่เยอะงี้อ่ะ
อ่อนจะเอาเอา นี่แหละหมดแล้ว
โอเคเอาตามสูตรเลย ช้อนไหมหรือมือ
นี่แหละบอสบอสต้องนี่แหละ
โอเค <laughs> ซดเลยเหรอ น้ำปลา
อืม
ตัวนี้เค็มนะ
อืม
อืม
จะกินแล้ว
ใส่ใส่ไม่เยอะแต่อร่อยแต่นี้อร่อย
ว้า ใส่หลายเข้มสุดว่ะ
นี่เขาเรียกอะไรนะ
น้องว่ะ
ไม่ใช่เมนูเนี่ย
อัน
ก็ต้มไม่ใช่เหรอ
ลวกจิ้ม
อ๋อลวกจิ้มเออ
อืม
ขอนเข้าตา อืม
มันไปนั่งนั่งเหนือควันพี่สำราญเคลียร์เพื่อนตัวเองดิ
ขอนเข้าตาแสบตา
โอ้ไห้ยังน้อง
ขอนเข้าตา
โอ้ยไห้โอ้
ไหนชิมบ้างดิ ขมปีได้ดิ
บ่ แอมแอม
อันนี้คนกินได้ใช่ไหม
ได้เฮ็ดให้คนกินไม่เฮ็ดให้หมากินด้วยนี่ โอ้
อ๋อออกแนวเค็มๆเนาะ
อืม
ไม่มีรสเหี้ยมีแต่เค็ม
เอาก็ขมอยู่ดี
ปรุงทำไมเนี่ย
ฮะ
<laughs> ปรุงทำไมเนี่ยมีแต่เค็มอย่างเดียวเลย
ฉัน
ที่ใส่ไปเนี่ยแม่งเค็มทุกอย่างเลย
ดีมั้ย บ่เค็ม
อันนี้ก็เค็มอันนี้ก็เค็มนี่ก็เค็ม
อย่าหักไม้ตีปากเพื่อน
<laughs>
เดี๋ยวก้อนนี้ปากตีเดี๋ยวก้อนแม่ง
คือใส่ให้ว่าได้ใส่แหละใช่ไหมล่ะมันเค็มคนละแบบใช่ไหม
แม่มันคือแบบแต่อันนี้มันมันเค็มอยู่แต่ว่ามันมันหอมเลย
โอ้ยนี่มันของดีนะแพง
บ่โอ้กินได้ขนาดเที่ยง
อืม <laughs> มาแล้วสุกแล้วครับ
มาพี่น้องมามามาโอ้โห
อ๋อโทษทีไม่ได้พูดอีสาน
อืม
ต้องพูดอีสานหน่อยโอเค
อืม โอ้ยคือแล้วเนาะ อันนี้คือจะ
สุกไหม
เดี๋ยวแล้วสุกมากนี่
กินได้นานแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้พ่อ
พี่สำราญพูดชื่อ
โอ้โห
<laughs> ร้อน
พี่สำราญพูดชื่อเมนูอีกที
อืม อัน น้องงัวลวกจิ้มพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เย่
มาแอมน้ำกัน โอ้ยแจ่วขมๆพี่น้อง
เย่
หมดยังหมดยัง
หมดหมดละตะไคร้ไหม
บัวบัวบัว โอ้ด่าเด้อโอ้
เฮ้ยอย่าเด้อ
ขอเอาเอาออกก่อนพี่น้องอันตรายนี่อันตราย
ไหวป่ะยกได้ไหมร้อนนะ อุ้ยอย่าแข็งว่ะ
อุ้ยตายตาย
โอ้ยโอ้ย เกือบหลวงปู่เข็ม ไอ้สัตว์เกือบลุยกองไฟแล้วเหี้ยตีนเปล่าด้วย
หลังกล้องหลังกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะเดี๋ยวแพนให้ดู
ไอ้เหี้ย
เละหมดแล้ว
เกือบเกือบเป็นหลวงปู่เข็มแล้ว
อุ้ยอันตรายพี่น้องเอากันเอากัน ไปจะย่างมาไก่ทั้งนี้เด้อจะหาบอกบอกเด้ ถือนี่ไว้โอถือนี่ไว้โอ
ถือไว้เหรอ
อัน ข้ามหันเลยเดี๋ยวมันสิเฮีย
อ๋อโอเคเฮียนี่หก
เงียน
อืม เริ่มรู้แล้ว
ฮะ
เริ่มรู้สับ
เริ่มมาโอ้แล้วบ่ อุ้ยอันนี้ยัง
เหมือนเหมือนหางเลยเนาะ
คือใส่
หางหนูอะไรเงี้ย
อ๋อหางหนู
เออเหมือนนะ หน้าตาสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะมันอาจจะดูไม่น่ากินเท่าไหร่
แม่น
แต่จริงๆถ้าทางอีสานนะเขาบอกอร่อยมาก
แม่นคนโอ้หากินยากดิ
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นอาหารถ้าผม จำไม่ผิดผมดูมาจากดีเจภูมิช่องแรกอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกถ้าคนอีสานบอกอาหารจากสวรรค์เลยนะเนี่ย
ว้า
<laughs> ร้อนร้อน ร้อนร้อน ร้อนหรือดีใจ
ฮ้อนฮ้อน
อ๋อ อาหารจากสวรรค์เลยนะ แต่ว่าอาจจะดูแบบว่าเนี่ยเละๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันอร่อย
บ่ เขาว่าติ
เขาว่ากัน เคยกินมาสองสามครั้งก็ถือว่ารสชาติไม่แย่
เคยกินอยู่ไสนะ
กินกับพี่อ่ะ
เอาบ่
อืม
อันไทยอันอันแขกรับเชิญที่ว่ามาจากใต้อยู่ไสล่ะ
อ๋อให้มาเลยเปล่า
อยู่ไสล่ะ มาเมีย
มาครับเชิญครับ
เย้
โคตรมากอ่ะเห็นไหม
คุณเจนนี่
ไม่ใช่เจนนี่เจนนี่ปานัน
อืมเอา
เอ้ย
<laughs>
กิน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เทสเจนนี่ไหมพี่โอเคได้ไหม
กินอันนี้ก่อนเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อน
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะอาทิแคบๆเลยนะน้องเจี๊ยบ
โอ้โห
เอา
ได้ไหม
เหมือนรักกันมากเลยอ่ะได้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 
เฟรมมันแคบ
มัน
ใช่มันต้องเฟรมมันแคบ
มันแคบบ่มัน
โอ้ย ได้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 
ใช่มันจะได้
มา
มาครับ
พี่น้องมา
มา คนละตอน
คนละตอน
อ่าน้องวัวลวกจิ้ม
แมนครับผม
มาจัดไป
กิน
เอา
โอ้น้ำจิ้มขมเหรอ
น้ำจิ้มขม
ได้ตาย
ผมก็ไม่ค่อยกินหรอกแต่เมื่อกี้มันไม่ได้ขมเท่าไหร่
อ๋อ
อืม
พี่กินได้ขม
โอเค
นี่
เจ้ามา
อืม
ขม
อุ้ยขมจริง
โอ้โหขมไอ้เหี้ย
ขม
ขมจริง อืมขมจริงขมจริง
ตอนแรกมันก็ไม่ขมอย่างนี้นี่หว่า
เออเออ
ขมจริงขมจริง
พี่สำราญแอบใส่ไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม อืม
มันขมเลยอ่ะ
มือไม่ถึงอะพวกเนี้ย
อืม อืม
ไหนเบิร์กเนี้ย
ข้างๆพี่เจี๊ยบข้างๆพี่เจี๊ยบ
เอา เอา
มันอร่อยแหละ แต่มันขม
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ขมจริงขม
ไหน
มึงมึงนั่งทับ
แต่บางอ่ะ
ใช่แต่ยิ้มมาชอบ
ไฟที่ห้อนอ่ะ
บางตัวกินขมเลย
อืม
ใช่โหเขาสดดีเป็นช้อนช้อน
อืม ขมแม่งเงี้ย
ไม่
เขาชอบ
พอดี
หวานเจี๊ยบ
อืม อืมอร่อยอะพี่
อย่างนี้เขาเรียกหวานเนาะ
อืมกินกินอย่างจังสิขมเนาะ
อืมกินไงให้ขม
กินกินเป็นไหมเนี่ย
กินไม่เป็นใส่อะไรใส่น้ำตาลเหรอทำไมหวานขนาดเนี้ย
น้องวัว ไม่ใช่ <laughs> ไม่น้องวัวกินเป็นไหม
กินเป็น
กินเป็นนะ
กินเป็นทุกอย่าง
โอเค
แล้ว
มียกเว้นไหม
อืม
อ๋อ
ไม่มี
อืม
อ๋อ
ไม่ไม่มียกเว้น
อืม
กินกินทุกอย่างเลย
อืม
เฮ้ย
อืม
น่าจะเลี้ยงง่ายเนาะ
เป็นไงพี่เจี๊ยบครั้งแรกเป็นไง
อืม
เฮ้ยอร่อยอ่ะมันนิ่มๆอืมมันไม่เหนียวมันไม่เหนียวอ่ะ
ดุมดุมกรุบกรุบเนาะ ดุยดุยอ่ะเป็นเด้ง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 
อืม
เด้งเด้งเคี้ยวเด้ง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 
ใช่มันไม่เหนียวเกินไป
ลกวัว
อืมแต่อันนี้ก็ ส่วนมากเขาจะเฮ็ดอยู่สองเมนูแหละมันลวกจิ้ม
อร่อยแน่เลยนะ อยากกินไม่หยุดเลย
แล้วก็
ของดีขนาดนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ไม่กินกันได้ยังไง
น้ำจิ้มหมดแล้วเนี่ย
ไอ้อันนี้อีกอย่างหนึ่งคือเอาไปออม ส่วนมากเนี่ย
อ๋อการเป็น
เคย
เมนูเมนูหลัก
อ่อม
เคยพิมพ์ร้านทำให้กินอยู่ ออม
ต้นนั้นอีหยังวะต้นนั้นลวกจิ้มคือออมบ่ลวกจิ้มบ่แม่นบ่
ออมก็มีลวกจิ้มก็มีมั้ง
เอาเคยออมอยู่บ่
สองอย่างเลยมั้ง
อืม
อ่อมน้องวัว
จำบ่ได้วะ
หลายปีแล้ว
เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาแอมน้ำกันเด้อ
น้ำจิ้มหมดแล้วเจ้า
บ่เหมือนนี่เหมือนจังได๋เต็มอยู่น่ะ
อ๋อเหรอนี่คือ
เฮ้ย
เออ
เต็มใช่ไหม
เต็มอยู่น่ะ
สามสามตับก็หมดแล้ว
หันหัน
โอ้
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกินกับเมียผมคุณอะไรสามตับสี่ตับ
อีหยังดีนี่
เมื่อกี้เหมือนเหมือนเยินเนี่ยแม่
มามาพี่ ใช่
อืม
งต้มมาเหลือนิดเดียวเอง
ใช่แป๊บเดียวเองอ่ะ
อืม
ก็ ก็ดู
เอาน้ำมาเสิร์ฟครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะก็ดู
น้ำอะไรวะ
บางยิ้มดิ
น้ำเปล่ากินได้เอามาให้นะกิน
โอ้คิดดูดิบางยิ้มแบบ
แซ่บบอ
กินไม่หยุดอ่ะ
ไม่หยุดมือเลยอ่ะ
แอม แจ็คนี่เข้ามาเนี่ยท่านได้บอก
ขอขอจำจำหน่อย
คนอิสลามเขากินขมไหม
ไม่กิน
ไม่กิน
ไม่น่าบอกว่า
เนาะ
ไม่กินไม่กินเขากินไม่เป็นมั้ง
บ่กินดอกเขาบ่กินขม
เขากินเนื้อใช่ไหมแต่เขาไม่กินขม
ใช่ใช่ใช่
แมน
แต่แต่ไม่แน่ใจนะถ้าอิสลามทางภาคอีสานจะกินขมก็ได้
<laughs>
ผม
เขาไม่กิน
มีอยู่
ไม่แน่ใจ
เลือด
ไม่
มีอยู่ที่อิสลาม
กินเนื้อ
มีก็วันนั้นไป
ทางอีสานเอามีบ่
บ้านพี่อ่ะชื่ออะไรนะ
ที่ร้านเนื้อ
อ๋อมี
สุรินทร์อ่ะ
สุรินทร์อ่ะ
ไปซื้อเนื้อเขาขายก็เป็นแบบว่ามุสลิมพวกหัว
อ่าใช่ใช่
เอาบ่
ทำไมทำไมชอบกินอันนี้มันเด้งเหรอหรืออะไร
ไหนพี่ชอบกินขม
มันกรึบ โอ้ลองกินเลย
อะไรก็ได้
ผมกินแล้ว
เป็นไงมั้ง
ผมกินแล้วผมว่าเด้งๆไงแต่น้ำจิ้มแม่งขมไป
อร่อย มีปู
ขมได้อีกนะเนี่ย
<laughs> ขมได้อีกเหรอ
กินหลายโอ
เมนูนี้อร่อย
โอคันกินขมหลายมันจะเปลืองให้บางนี่รวมผู้เดียวพอละ
เออให้บางกินนะบางชอบไปให้คนชอบชอบเขากินไหม
อ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วโอ้ของดีไม่น้อย
อย่าลืม ตามไปดูพี่สำราญด้วยที่ช่อง
เรื่องหวานเจี๊ยบ
เอ่อหวานเจี๊ยบ Channel
ชาแนล
ไปดูว่าเขาทำเมนูอะไรกัน โอ้อะไรเนี่ย
ทำไมคุณไม่กินดี
น้องพรนะฮะเข้าได้
อืม
เออ
กินจนเลือดจะสีเขียวแล้วนะครับเข้ามาเลย
ชื่อเขา
ปักตะกร้าด้วย
ชื่อเขาเขาเด้อน้องพรเด้อแต่ก่อนสมัยก่อนหากินยากนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีขายตาม
ปักตะกร้าอยู่แล้ว นู่นทางไปเนี่ยนครราชสีมา
ไอ้ แมนแมนแมนอยู่สาย
นครสวรรค์
จริงเหรอ
เปล่า
นครราชสีมา
เจ้านครสวรรค์ก็ที่มีบ่บุ
ไม่มีไม่มี
ต้องถามต้องต้องถามพี่เจี๊ยบว่าทางใต้เขากินกันไหม
อืม กิน
มีเหรอมีไก่
ลกวัว
คุณสู้เอา
อืม
บอ
เอาบ่เอาบ่
อืม
บอบอ
อืม
โลโลละเท่าไหร่นะเนี่ย
เอารถ
อันนี้
สี่ร้อยได้ป่าวะ
อืม
สามร้อยอ่ะ
สี่สี่ร้อยยังต่ำ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าขั้น
อันนี้เดียวซื้อมาครึ่งโลสี่ร้อยห้าสิบ
โอ
อุ้ย
น่ะ
้
แพงนี่
แพง
อันนี้คือแพงค่าส่ง
หลังๆอ่ะรกวัวหาไม่ค่อยได้นะ
มันหาหายาก
มันหายาก
เขาเขาเริ่มเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ไปเอารกเด็กมาแทน
ลกเด็กมากินแล้วอมตะ
ออกมาได้แค่
อีหลีติ
ไม่เราต้องถามพี่สำราญว่าเมนูเนี้ยที่เป็นรกวัวเนี่ยรสชาติแตกต่างกับรกแม่ที่เขาเคยกินไหม
เออโลกแม่พี่เป็นไง
อีหยาของสูเนี่ยว่าหาลกเมียลกเมียอีกเดียว
อ๋อไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
บัวไผสิไปกินลกเมียบอกบ้า
ไม่ไม่จริงนะ
พี่วันหลังพี่ชวนพี่ติ๋นมาบ้างดิ
บัว ได้ได้ได้
มาไม่ได้เดี๋ยวเขาพี่สิงห์เขารู้ความลับ
ทำไมอ่ะ อ๋อความลับพี่ติ๋นความลับเยอะ
ความลับเยอะ ไม่ความลับพิมลานอะ
พี่พี่สำราญอะความลับเยอะ
ถ้ามาเราก็หลุด
บัก
คำ
อ๋อ
หัวมึงอย่าปาก
สองคำ เบิกเงินเบิกอะไร
อ๋อ
ยังพี่ถินยังถามอยู่
ว่า
เอ๊ะทำไมเงินออกน้อยอย่าง
นี่ โอ้พี่สิงห์ไม่รู้ได้ไงวะ
เอาก็เอาก็มันออกแค่นี้เนาะ
นี
ใน
เออ่
ถ้าพี่ดูคลิปเนี้ยก็อยากให้พี่รู้ไว้
เดี๋ยวอย่าตัดออก
เออมัน
เออ
เพราะว่าเขาด่าเขาด่ากูเวลาเงินน้อยอ่ะ
เอาก็มันออกบ่ บ้าไพ่สิดาก็เงินมันออกแค่นี้เออ
ไม่ใช่หรอกเขาก็ต้องคิดว่าไอ้พวกนี้ที่มันเอาไม่เงินไปหมด
งุบงิบใช่ไหม
บ้
เออ
เออมันอาจจะงุบงิบ
า
จริงๆอ่ะคือผัวเขาแหละเอาไปก่อนแล้วเอาเขาไปสองละลอก
ใช่ไหม อ๋อ
นี่ยังสองละลอก
อ๋อ
สองครั้งไงแบ่ง
อีหยังสองครั้ง
เอาไปเข้าตัวเองก่อนมันจะได้ดูได้น้อยๆไงแหมฉลาดนะเราอ่ะแหม
เออ พี่พี่อ่ะเออ
เนี่ยบักแว่นมึงมึงเว้าเรื่องเรื่องล้อเล่นมึงเว้าให้เป็นเรื่อง
ไม่ไม่ไม่ล้อเล่นไม่ล้อเล่นไม่ล้อเล่นดูสลิปเปล่า
เรื่องจริง
<laughs> เพิ่งโอนให้เมื่อวานในพันหนึ่งอ่ะ
มึงสิดูหยังสลิป
เอาดูเปล่า
อันนั้น
อ้าวพี่พูดไม่ถูกแล้วอ้าวแสดงว่าจริงอะ
อันนั้นเอาไปเปลี่ยนยางรถอัน
อ๋
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นั้นเปลี่ยนเปลี่ยนยางรถ
อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เปลี่ยนยางรถ
ไปเปลี่ยนยางในรถ
ไม่ใช่หรอกเหมือนบอกเอาไปกินเหล้า
เอาเปลี่ยนยางรถกินเหล้ากับส่วนหนึ่งเออกูบอก
กินเหล้า
อ๋อ
กูว่า
กินเหล้าก็ส่วนหนึ่ง
กูว่าปฏิเสธโอ้
เฮ้ย
เออ
เออ
แต่ว่ากินเหล้าพี่เหล้ามีแต่ F อุ้ยแต่มี เอฟ ซี ส่งมาให้เยอะแยะเลยนะ
เออใช่
หมดแล้ว
ใช่ไหมเนาะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นลังๆเลยอ่ะ
หมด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 
เออ
แต่กินหมดแล้วนะ
แล้วอันนั้น อันนั้นของของพี่อย่างก็อยู่ใส่ว่าอยู่บุรีรัมย์บ่
แมน
ใครที่เอามาให้นะครับตอนนี้หมดแล้วส่งมาได้อีกเลย
เอาครับพี่ขอบคุณครับ
อ้าวแล้วแล้วรอบรอบที่ที่บิวจับฉลากของขวัญนะได้เหล้าลังหนึ่ง
เออเออ
ที่นิงกี้
นี่นี่อยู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 ่
ยังอยู่ยังไม่หมดนะ
โอ้
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อยู่อยู่
ลังแรกหมดแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้ยหลังแรกมาแต่กลายปีที่แล้วนู่น
ใช่ใช่
อ๋อ
เออตั้งแต่
ปีกลายเหรอ
จักเดือนเลยครึ่งปีพอแห้ง
ปีกลายปีกลาย
กินเหล้าหรือกินน้ำมันน้ำเปล่า
กินแทนน้ำ
โอ้ยอาทิตย์ละขวดนึง
โอ
อืม้ ไม่จริงหรอก
ใช่ไหม
อ่ะอาทิตย์ละขวดก็ครึ่งปีตัวเนาะ
เวลาเวลาอยู่กับพี่ติ๋งกินเหล้าไหม
กิน อยู่กับไผก็กิน
ใช่กินตลอดดิ
อยู่ผู้เดียวก็กินเอาเอาแต่ที่สไปเอาเออคนกิน
ใช่ห้ามทำไมเนาะ
เฮ้ย
ถ้ากินเพราะว่ากิน
เอา
แล้วแล้วชอบไปนั่งกินร้านไหน
เหล้า
นั่งกินร้านไหนนั่งกินอยู่ร้านเครื่องเสียง
ร้านเครื่องเสียงเหรอ
ครับ
มีที่อื่นไหม
ไม่มี
ก็บอกคนกินเหล้าเนี่ยเขามีความทุกข์
ไม่มีที่สิ่งสถิตบอกบอกกูความสุข
ใช่ไหม หรอ
แมน
ความสุขในการกินเหล้า
แบบ
ถูกต้อง
ไม่ใช่แบบมีเรื่องทุกข์ใจอ่ะเลยมากินเหล้าให้มันลืม
อืม
บอบอ
ไม่นะ
ความสุข
แค่อยาก
เพราะบางบางทีบางทีมีแต่บางบางคนเขาชอบพูดว่าเอ้ยพอมีเรื่องเศร้าแล้วไปกินเหล้าดี
อืม
กินเหล้าให้มันลืม
กว่าเออ
เฮ้มาอย่าเงี้ยวใส่ล้อรถเด็กขาดิเอา
เอ้ย
อย่ากินรกวัวไป
อย่า
ทำไมมันมันเยี่ยวแล้วเป็นไรอ่ะ
นี่ มันก็โตอื่นมันได้กินมันก็สิเหี่ยวใส่คือเก่าแหละ
อ๋อมันจะไปเยี่ยวทุกที่ใช่ไหม
อ๋อมันทับที่กัน
แม่บอกข้างซ้ายมาข้างขวาก็โยนน้ำมีดซะบ่เหรอนี่
มันไม่เยี่ยวหรอกมันไม่เยี่ยวหรอก
ออกมา นั่นน่ะ
มันไม่เยี่ยวหรอก มันไม่เยี่ยวบ้านบ้านนี้ไม่เยี่ยวใส่ล้อรถ
เอาเงี้ยวได้ยิงยกขาเลยอยู่
มีตั้งร้อยกว่าล้อมันไม่เยี่ยวหรอก
เฮ้ยบ่เหลือ
แสดงว่าแจ็คพอตอยู่ที่พี่สำราญไง
อ่า
อืมวันครบรอบเนี่ยพี่ซื้ออะไรให้พี่ถิ่นบ้างอะ
ครบรอบไหมยัง
เวลาครบรอบแบบ คบกันอยู่เออ
วาเลนไทน์เนี่ยเนี่ยเดี๋ยววาเลนไทน์เนี่ย
เออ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 
อะไรประมาณนี้แต่งงานกันมากี่ปี
เอ้ยปีที่แล้วซื้อทองนะ
ส่วนมากส่วนมากก็ ส่วนมากก็สิเป็นสิเป็นทองหั่นล่ะ
ปีแล้วซื้อทองนะ
เฮ้ยแต่พี่ได้ข่าวมาแว่วๆว่าเขาจะไปไปไปวอล์กร้านทองอีกแล้ว
วอลคืออะไรครับ
เดิน
ไปซื้อ
แมน
อ๋อปีที่แล้วใครเคยไปดู Facebook พิมพ์ร้านได้ซื้อทองให้พี่สินสองร้อยกว่าบาท
โอ้ ตื่นน้องตื่นตื่น
ไม่ใช่ ช็อกโกแลตอะ
ทองม้วน
ตื่นเออเออแม่นอยู่เออเออ
สองร้อยบาทช็อกโกแลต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 
อันนั้นน่ะอันนั้นเป็นไปได้สูง
อืมช็อกโกแลตเฟอร์เรโร
แต่ว่า แต่ว่าคันเป็นทองคำ
เฮ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสงสัยยากอยู่น้องเอ้ย
ปีที่แล้วซื้อให้บาทหนึ่งใช่ไหม
ปีที่เราซื้อบาทละเท่าไหร่
บาทหนึ่งใช่จำได้ซื้อให้บาทหนึ่งอะ
บาทละเท่าไหร่
ปีที่แล้วสามหมื่นกว่าบาทแต่ปีนี้สี่สี่หมื่นเจ็ด
เท่าไหร่สามหมื่น
จะห้าหมื่นแล้วอ่ะ
ปี
แพงขึ้น
ใช่
ปีปีนี้เหลือสามร้อยพอ
แพงขึ้น
สามร้อยบาท
อืม
โอ้
<laughs>
สามร้อยบาทเท่าเท่ากับกี่
กี่สลึงวะเนี่ย
เออสามร้อยเงินนี่นะ
โอ้สามร้อยกัน เออ
เสียเอาเงินมาใส่ไปมาซื้อบ่แม่นอภิมหาเด้สิได้ ซื้อทองสามร้อยบาท
อ้าว
แต่ก็แบบว่าซื้อแล้วออมไงไม่ได้ขายใช่ปะล่ะปีที่แล้วยังอยู่ใช่ปะล่ะเออมันได้ออมไงนะ
บ่บ่บ่ได้ขาย เดี๋ยวขายเธอเดียวเลย
นี่ได้กำไรเป็นหมื่นแล้วนะเนี่ย
อยู่อยู่กับใคร
ฮะ
ทองอยู่กับใคร
บ่น่าถามอ่ะ
อยู่กับเมียเด็
บ่น่าถามเออ อยู่กับไผ
อยู่กับพี่ถินอ๋อ
ซื้อให้เมียก็อยู่กับเมียตัว
อ่า
อืมเวลาอันกลับบ้านเธอเนี่ยก็บ่ก็ว่าแต่แม่นตู้ทองเคลื่อนที่ว่าซั่นนี่
<laughs> อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
อืม
อืม
แล้วพี่อ่ะ
ฮะ
พี่มีไหม
มี
ใส่ไหม
เขาเคยใส่อยู่นะตอนกลับต่างจังหวัดอะตอนไป
ใส่
อืม
สุรินทร์อะ
หุยเป็นเป็นอันนี้เลยเศรษฐี
แม่นตอนนั้น ตอนนั้นถอดตอนนั้น
ใช่ใช่
เป็นเศรษฐี
ถอดบ่ทัน
มันก็เหมือนแบบว่าบอกฐานะ
มีความเชื่อไหมมีความเชื่อทางภาคอีสานไหมว่าทำไมแบบว่าเขามาทำงานกรุงเทพแล้วเขากลับไปเขาจะต้องใส่ทองแบบเยอะๆกัน
ก็เหมือนแบบให้ญาติพี่น้องเห็นนะว่าเรามีฐานะเออ
แม่นแม่น แม่นแม่น นั่นน่ะไอ้ไอ้ข้อสำคัญเลยว่า เฮ้ยบางทีมันไป
เออ
ไปอยู่กรุงเทพ
มันไปอยู่กรุงเทพ
ใช่ไหม
เมืองนอกเมืองนามันกลับมาอู้มันได้ใส่ทองเส้นใหญ่อู้บาง
ใช่ไหมเออ
อ๋อ
ทีสิมีเงินน่ะ
พอเขามองเห็นแล้วเขารู้เลยเนี่ยว่า
แต่
แม่น
แพง
อืม
เดี๋ยวว่าแต่ภาคอีสานเลยภาคใต้ก็มี
ใช่ใช่ก็คือคนเห็นรู้เลยไง
อืม ใช่ใช่ใช่แต่พอ
อุ้ยนี่แพงนี่
อืมอืม
พอพอเอาทองเก็บปุ๊บเอ้า หายไปแล้ว
ไม่มี
หายไปแล้ว
อ่า
อ่า
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ใช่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 
เอาแล้วเขาลงจำนำแล้วก็ว่านะ
อืม
ใช่นั่นแหละ
นินทาเลย
เขาเขาเห็นแล้วเขารู้เลยไง
อืม ใส่แต่ทองแต่ว่าเงินบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ฝากอันน้องสาวสุดเริ่มเลยนะครับ หวานเจี๊ยบ Channel ฝากเอ่อพี่น้อง เอฟ ซี เขาไปกดติดตามน้องแน่แล้วก็เขาไปเบิ่งหลายๆให้กำลังใจน้องแน่
เมนูอาหาร
อืม
เมนู
สูตร
แม่น
กับข้าว
อาหาร
ถูกต้อง
กับข้าวซะส่วนใหญ่กับข้าวกับแกล้ม
งาน
อาหารใต้บ้างอาหารอะไรบ้างเป็น
อืม
หลายๆ
กระแสบ้างมี
แม่นบ่
ใช่
หลายอย่างเข้าไปดูได้
เมนูหน้าสิเฮ็ดสินำเสนออิหยังเมนูหน้า
เมนูนะ
อืม
ยังไม่รู้เลยดิ
หมายถึงยังไม่รู้สิ
มันออกเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย
เอาเหรอ
เออ
อ๋อ
โธ่
จากแล้วจากว่าคิดอยู่ในในสมองเลยว่าเออสิเฮ็ดอ๋อ
อ๋อ บางทีก็มีคนบอกขอมาก็ทำ
อ๋อ
ไป request ได้ที่ช่องนั้น
ทำให้เขา
เนี่ย
ส่วนช่องพี่สำราญก็ request ไม่ค่อยได้
ไม่ได้
อืม
ทำไม่เป็นแดกไม่เป็นทำแดกเป็นอยู่ไม่กี่อย่างวนๆ
อัน
ก็ดูเอา
จุนะเช้ามาจุเงี้ยซอยจุ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยวเสียนี่อยู่เดี๋ยวอัน
อะไร
มีมีอยู่อันอันอันน้อง เอฟ ซี คนหนึ่ง น้องสิเม่นเม่นว่าพี่ลาบเป็ดผมลาบเป็ดผมเดี๋ยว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  อีพี
ทำยาก
อี พี หน้าสิสิเฮ็ดอยู่
อืมแต่ทำยากเหรอ
ทำไม่ยาก
บ่
ลาบเป็ด
บ่บ่เฮาเฮา เฮาบ่ต้องเอามาเฮ็ดแบบเป็นโตเพราะเพิ่นเป็นโตมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าสิได้กิน
เขา อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่า
ไปซื้อเขามา
อ่ะเฮาก็ต้องเอารวบรัดเอาเอาเอา
ซื้อแบบสำเร็จ
ซื้อเนื้อเป็ด
บ่ ก็ซื้อเนื้อเป็ดมาแล้วเฮาเฮ็ดเอาเ
อ่าอ่า
อ๋อ
พราะว่าคันสิไปเฮ็ดเป็นโตมัน
จะฆ่าเอาก็ยาก
มันอันนี้ก็พี่พี่จะไปยากอะไรพี่ก็ซื้อเป็ดเป็นตัวมาดิ
โอ้มันเป็นชั่วโมง อืม
ที่เขาค่าอันนี้แล้วอ่ะ
อืมอืม
อืม
แล้วก็มาสับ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 
ใช่ใช่
อืม
สับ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 
ใช่
เดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าเด้อน้องเด้อเดี๋ยวสิ หาเป็ดมาอันลาบให้กิน
ครับ
ไปพี่น้อง ก่อนจากกันเอามีอย่างไรฝากไว้คือเก่า มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ คนมัก
เย
เด้
้
อ